วันนี้เนี่ยได้ทราบว่าตลอดแนวเนี่ยมีฐานเขมรเคลื่อนกำลังเข้ามาแล้วถึง 80,000 คนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยมันก็เคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาโดยลำดับนะครับนั่นก็หมายความว่าเขมรจัดเตรียมกำลังมีการเคลื่อนกำลังและมาวางกำลังไว้หลังแนวชายแดนเรานะครับนี่คืออาการเตรียมเปิดศึกระลอกใหม่ครับและมันลุกแบบไม่ให้ทันตั้งตัวด้วยนะครับต้องระวังให้ดีมันจะบุกจู่โจมเข้ามาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวนะครับ
ไอ้ขแมนี่มันเคลื่อนรถถังเข้ามาเยอะเลยประชิดชายแดนไทย แล้วก็เห็นรูปรถถังมันอยู่กลางดงกล้วยเลยท่านไพศาลผู้บัญชาการทหารบกเรียกประชุมแม่ทัพ5แม่ทัพเลยแม่ทัพภาค1 2 3 4แล้วก็ผบ.รบพิเศษแล้วลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับท่านไพศาลครับ
คือหลักการประเมินสงครามนะครับพิชัยสงครามก็ระบุชัดเจนนะครับ ไม่ต้องอย่าไปดูตอนที่เคารพกันนะอันนั้นเป็นผลสุดท้ายแล้วให้ดูการเตรียมกำลัง ให้ดูการจัดกำลัง ให้ดูการเคลื่อนกำลัง และการวางกำลัง เรื่องเหล่านี้ เมื่ออย่างทราบได้แล้วนะครับก็รู้แล้วครับว่าจะเกิดสงครามหรือไม่จะเกิดการปะทะกันหรือไม่นะครับ
ครับ ครับ
เพราะสงครามนี่มันไม่ได้หมายความว่าการยิงกันอย่างเดียวนะครับมันมีกระบวนการของมันมากมาย
ครับ ครับ
ทีนี้เวลานี้เนี่ยหลังจากไทยเขมรตกลงหยุดยิงกันตามการไกล่เกลี่ยของต่างชาติแล้วนะครับ การหยุดยิงนั้นก็ ฝ่ายไทยก็ได้เคารพในข้อตกลงนั้นก็หยุดยิงแต่เขมรมันไม่เคารพหรอกครับ มันหยุดยิงก็จริงแต่มันยังละลานลุกล้ำเข้ามาละเมิดอธิปไตยไทยเราเนี่ยหลายประการ เช่นส่งทหารลอบเข้ามาวางทุ่นระเบิดในเขตแดนไทย หลักฐานก็ชัดเจนนะครับทำให้พี่น้องทหารของเราเนี่ยได้รับบาดเจ็บขาขาดพิการไปจำนวนมากนะครับ
ครับ
และนอกจากนั้นที่เห็นประจักษ์เป็นรายวันเนี่ย คือมันส่งโดรนสอดแนมเข้ามาลาดตระเวน ในดินแดนของประเทศไทยคือล้ำแดนเขมรเข้ามาในดินแดนไทยทุกวันนะครับ
ครับ
วันหนึ่ง30 ลำมั่ง50 ลำมั่งเป็นร้อยลำมั่งและในหลายพื้นที่ นั่นก็หมายความว่า มันก็ยังละเมิดอธิปไตยของเราอยู่นะครับเพราะว่าแม้เอาโดรนบินขึ้นไปในอากาศเนี่ย เมื่อล้ำเขตประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าละเมิดอธิปไตยของประเทศไทย
ครับ
นอกจากนั้นในแนวชายแดนนะครับ มันก็เอาฐานบ้านเนี่ยมาละลานทหารไทยเราทุกวันนะครับ ปลอมเป็นพระบ้างปลอมเป็นชาวบ้านบ้างนะครับซึ่งมันเป็นทหารบ้านที่มีการจัดตั้ง ซึ่งโดยการ ชักนำหรือโดยการสั่งการของ ผู้รับผิดชอบในพื้นที่นั้นของเขมรนะครับก็ยกขบวนมันเข้ามานะครับมาด่าทหารไทยบ้างมาขว้างปาบ้าง มา ทำด้วยประการต่างๆนะครับเพื่อให้เราเดือดร้อนรำคาญมาลื้อรั้วลวดหนามบ้างนะครับและตอนหลังกองทัพก็ถึงต้องใช้แก๊สน้ำตายิงถล่มไล่ไปนะครับ ความจริงมันต้องทำให้แสบกว่านั้นนะครับ
ครับ
ให้แสบยังไง มันควรจะจัดพลซุ่มไว้นะครับในเขตแดนเราเนี่ยนะครับ นอนกลางวันตื่นกลางคืนไม่นอนนั่งซุ่มไว้ เพราะกลางคืนมันเขมรมันลอบล้ำเขตแดนประเทศไทยเข้ามาวางทุ่นระเบิดนะครับเก็บมันเลยครับไม่ต้องประนีประสายเก็บเลย แล้วยึดเอาทุ่นระเบิดของมันนั่นแหละเอาไปวางไว้ฝั่งมันใหม่นะครับ ตอนเช้ามันเอาฐานบ้านเข้ามาล่าหลานก็เหยียบทุ่นระเบิดตายโหงตายหากันไปก็เป็นเรื่องของมันไปนะครับ
ครับ
นี่เขมรมันไม่หยุดมันทำอย่างนี้ทุกวี่ทุกวันนะครับซึ่งก็หมายความว่าเขมรยังดำเนินสงครามอยู่ในรูปของการลุกล้ำอธิปไตยในเรื่องของการล่าลานชายแดนนะครับ และมาถึงระยะหลังเนี่ยก็ปรากฏว่ามันได้จัดเตรียมกำลังเพิ่มขึ้น โดยอะไรหนึ่งโดยการ เสริมกำลังทหารเข้ามาที่ชายแดนนะครับในแนวเขตชายแดนเนี่ย
ครับ
ส่งทหารเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆวันนี้เนี่ยได้ทราบว่าตลอดแนวเนี่ย มีทหารเขมรเคลื่อนกำลังเข้ามาแล้วถึง 80,000 คนนะครับ
ครับ
จำนวนที่แน่นอนนี่ผมไม่ยืนยันหรอกนี่เอาตัวเลขจากสื่อมวลชนนะครับถึง 80,000 คน นอกจากนั้นเนี่ยมันก็เคลื่อนอาวุธยุทโธปกรณ์เข้ามาโดยลำดับนะครับ โดยเฉพาะปืนใหญ่ที่ตอนนี้ก็มีการข่าวว่าเคลื่อนรถถังเข้ามา
ใช่ครับ
ตอนแรกว่าคันเดียวนะครับตอนนี้มันไม่ใช่คันเดียวแล้วครับมัน 20-30 คันเคลื่อนเข้ามาเป็นเทือกนะครับ นั่นก็หมายความว่าเขมรจัดเตรียมกำลังมีการเคลื่อนกำลังและมาวางกำลังไว้หลังแนวชายแดนเรานะครับ ก็หมายความว่ามาวางกำลังไว้ใกล้เขตพื้นที่ที่เรายึดคืนมา11พื้นที่นั่นแหละ นี่อาการอย่างนี้หมายความว่าไงนี่คืออาการเตรียมเปิดศึกรอบละลอกใหม่ครับ เพราะฉะนั้นสภาพอย่างนี้ไม่ต้องวินิจฉัยอย่างอื่นครับ วินิจฉัยชัดเจนเลยว่าเขมรกำลังเตรียมเปิดศึกครั้งใหม่ และคราวนี้นะครับเขมรจะเป็นฝ่ายลุกเราก่อนนะครับและมันลุกแบบไม่ให้ทันตั้งตัวด้วยนะครับ ท่านพี่น้องทหารในกองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่1โดยเฉพาะที่ดูแลรักษาพื้นที่11พื้นที่ที่เรายึดคืนมาแล้วนะครับต้องระวังให้ดี มันจะบุกจู่โจมเข้ามาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวนะครับ